สวัสดีค่ะ FC แฟนคลับทุกท่าน พบกับช่องมักม่วน Lifestyle เช่นเดิมค่ะวันศุกร์ที่ 2 กุมภาพันธ์ พศ 2567 สำหรับคลิปนี้แอดจะมาอัปเดตโพสต์อัปเดตข่าวสารค่ะ เมื่อวานแม่เพนแม่น้องลีโอก็ได้อัปเดตโพสต์ค่ะว่า รถติดยังพอทน แต่รถติดแล้วมีคนนอนกรนอันนี้ทนไม่ได้ ฝันดีครับ ถ้าดูจากในรูปภาพแล้วนะคะ ลูกชายก็มีการปรับเปลี่ยนย้ายที่นั่งใหม่ อายุ 18 แล้วนะคะ ก็สามารถขับขี่รถได้แล้วนะคะ สุดยอดแม่เพนนี้ทำอะไรตามกฎเป๊ะเลย ไปไหนมาไหนก็ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยค่ะ ลูกชายแม่นี่เก่งสุดๆทำได้ทุกอย่าง ไม่มีอะไรที่ทำไม่ได้จริงๆ ช่วงนี้แม่เพนไม่ค่อยสบาย ลูกชายก็เป็นห่วงแม่ แม่ต้องมาก่อน ยังไงก็ขับรถด้วยความระมัดระวังกันนะคะ หลังจากที่แม่เพนโพสต์ไป FC แฟนคลับต่างก็โพสต์ให้กำลังใจนะคะ บางท่านก็บอกว่า เก่งทุกอย่างเลยครับ เปลี่ยนหน้าที่กันหรือครับ ขับขี่ปลอดภัยนะครับ คนเก่ง ท่านนี้ก็บอกไม่มีอะไรที่พ่อมาลัยทำไม่ได้ ขับขี่ปลอดภัยนะครับ FC ท่านนี้ก็บอกว่าลีโอเก่งมาก ต้องกล้าถึงจะหัดขับเป็นเร็วแบบนี้ ทีนี้ก็ลีโอเป็นคนขับรถให้แม่เพนนั่งบ้างสิ ขับรถปลอดภัยทุกเส้นทางนะครับลีโอ ส่วนมากก็จะเม้นไปในทางทิศทางเดียวกันบอกว่าน้องลีโอเก่งมากๆ ขับขี่ปลอดภัย จะประมาณนี้ค่ะแม่ๆ ก็ต้องชื่นชมแม่เพนค่ะที่เลี้ยงดูมาอย่างดี เติบโตอย่างมีคุณภาพ ทำเองได้ทุกอย่าง ค่ะฝากเป็นกำลังใจให้ลูกชายกันต่อไปสำหรับคลิปนี้แอดก็ต้องขอลาก่อน ขอบคุณข้อมูลดีๆ จากแม่เพนแม่น้องลีโอ ขอบคุณ FC แฟนคลับนะคะ ที่เข้ามารับชมเข้ามาติดตาม เข้ามาให้กำลังใจน้องลีโอสำหรับ FC แฟนคลับที่เพิ่งเข้ามาใหม่อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดข่าวสารไว้พบกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ